สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ
สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ พระมหากษัตริย์องค์ที่ แปด แห่งกรุงศรีอยุธยา ทรงเป็นวีรกษัตริย์ผู้ปฏิรูปการปกครองกรุงศรีอยุธยา จนเป็นแบบแผนที่ใช้กันสืบต่อมา ตลอดจนถึงรัชกาลที่ ห้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ
สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถมีพระนามเดิมขณะดำรงพระยศเป็นพระมหาอุปราชก่อนเสด็จขึ้นครองราชย์ว่า พระราเมศวร ประทับอยู่เมืองพิษณุโลก ทรงเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง หรืออีกพระนามก็คือเจ้าสามพระยานั่นเองค่ะ โดยมีพระราชชนนีเป็นพระราชธิดาของพระมหาธรรมราชาที่สาม พระยาสายลือไทย บางแห่งว่าเป็นพระราชธิดาของพระมหาธรรมราชาที่สอง ในราชวงศ์สุโขทัย ซึ่งนับได้ว่าพระองค์ทรงเป็นเชื้อสายราชวงศ์สุพรรณภูมิ และราชวงศ์สุโขทัย ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่งแห่งกรุงศรีอยุธยาค่ะ และสำหรับพระนามของพระองค์นั้นนะคะ ในพระราชพงศาวดารกรุงเก่า ฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิต มีการกล่าวถึงพระนามของพระองค์ โดยออกพระนามว่า สมเด็จพระบรมไตรโลกเจ้า และสมเด็จพระบรมไตรโลก ในจารึกวัดจุฬามณี จังหวัดพิษณุโลก ออกพระนามของพระองค์หลากหลายพระนามดังนี้ค่ะ พระนามที่หนึ่ง สมเด็จพระรามาธิบดีศรีบรมไตรโลกนาถบพิตร พระนามที่สอง สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารธรรมิกราชาธิราชเจ้าผู้ประเสริฐในภพ พระนามที่สาม พระศรีสรรเพชญสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินธระบรมมหาจักรพรรดิศวรราชาธิราช เมสวรธรรมิกราชเดโชชัย บรมเทพาธิเทพ ตรีภูวนาธิเบศรโลกเชษฐ์ วิสุทธิมกุฏพุทธางกูล บรมจักรพรรดิศวรธรรมิกราชาธิราชอันประเสริฐ และสมเด็จกรมพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงสืบค้นในกฎหมายสมัยกรุงศรีอยุธยา และค้นพบพระนามของพระองค์ในที่ต่างๆค่ะ พระนามที่หนึ่ง กฎหมายลักษณะกบฏศึก ออกพระนามว่า สมเด็จพระบรมนาถบพิตรสิทธิสุนทรธรรมเดชา มหาสุริยวงศ์ องค์บุรุษโสดมบรมมหาจักรพรรดิศร บวรธรรมิกมหาราชาธิราช และพระนามที่สองในกฎมนเทียนบาน ออกพระนามว่า สมเด็จพระรามาธิบดีบรมไตรโลกนาถ มหามงกุฎเทพยมนุษย์ บริสุทธิสุริยวงศ์ องค์พุทธางกูลบรมบพิตร และพระนามที่สามในกฎหมายศักดินาในกรุงศรีอยุธยาออกพระนามว่า สมเด็จพระบรมไตรโลกนายกดิลกผู้เป็นเจ้า พระนามที่สี่ในกฎหมายศักดินาหัวเมืองออกพระนามว่า สมเด็จพระรามาธิบดีศรีบรมไตรโลกนาถ และพระนามที่ห้าในกฎหมายลักษณะขบถศึกออกพระนามว่า สมเด็จบรมมหาจักรพรรดิรามาธิบดี และสมเด็จบรมมหาจักรพรรดิศรรามาธิบดีค่ะ สำหรับการพระราชสมภพนะคะ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ พระราชสมภพที่ทุ่งอุทัยหรือทุ่งหันตรา เมื่อครั้งสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง เจ้าสามพระยา จะเสด็จยกกองทัพไปตีเมืองพระนครหลวงหรือนครธมนั้น ได้มีการประชุมพลณทุ่งอุทัย เวลานั้นพระราชชนนีทรงพระครรภ์แก่ เสด็จออกไปตามส่งเสด็จพระสวามี และได้มีพระประสูติการสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ณ ทุ่งอุทัยแห่งนั้น เมื่อปีกุลจุลศักราช เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ดังในลิลิตยวนพ่าย วรรณคดีสำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น ซึ่งมีการสันนิษฐานกันว่า แต่งในแผ่นดินสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ หรือในรัชกาลถัดมา ได้กล่าวเอาไว้ว่า แถลงปาง พระมาศไทย สมภพ ท่านนา แดนด่ำบน พระอุทัย ทุ่งกว้าง และเมื่อพระองค์ทรงเจริญพระชนมายุได้เจ็ดพรรษานะคะ พระองค์เสด็จขึ้นไปเมืองพิษณุโลก พระราชพงศาวดารกรุงเก่า ฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตกล่าวว่า ศักราช แปดร้อย มะเมียศก หรือปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ครั้งสมเด็จพระบรมราชาธิราชเจ้า สร้างวัดมเหยง เสวยราชสมบัติ และสมเด็จพระราเมศวร เจ้าผู้เป็นพระราชกุมาร ท่านเสด็จไปเมืองพิษณุโลกครั้งนั้นเห็นน้ำพระเนตรพระพุทธเจ้าพระชินราชตกออกมาเป็นโลหิต นั่นแสดงว่าสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถได้ทรงดำรงพระยศเป็นที่สมเด็จพระราเมศวร หรือพระมหาอุปราชตั้งแต่ก่อน หรือเมื่อพระชนมายุได้เพียงเจ็ดพรรษาค่ะ
ปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง เสด็จสวรรคตลง สมเด็จพระราเมศวร จึงเสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่แปดแห่งกรุงศรีอยุธยา ทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเจ้า
ในแผ่นดินสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนั้น ทรงพระราชทานบริเวณพระราชวังที่มีมาแต่เดิมเมื่อครั้งสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง เพื่อทำการสถาปนาเป็นวัดประจำพระราชวังหลวงค่ะ โดยที่ไม่มีพระภิกษุจำพรรษาอยู่ นั่นก็คือวัดพุทธาวาส และต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดพระศรีสรรเพชญ์ค่ะ แล้วจึงโปรดให้สร้างพระราชมณเฑียรขึ้นใหม่ทางตอนเหนือ โดยในรัชกาลของพระองค์นั้น โปรดให้สร้างพระที่นั่งเบญจรัตนมหาปราสาท และพระที่นั่งสรรเพชญปราสาทขึ้นค่ะ
เมื่อสมัยที่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะยังทรงพระเยาว์นั้นนะครับนะท่านได้ขึ้นไปอยู่ประทับอยู่ที่เมืองพิษณุโลกนะครับพระราชบิดาของท่านเนี่ยก็คือเจ้าสามพระยาหรือพระบรมราชาธิราชที่สองนะครับมีพระชายาที่เป็น ชาวนะครับราชวงศ์พระร่วงพูดง่ายๆนะฮะทางเหนือนะครับก็จะเป็นฝ่ายเครือญาติกันดังนั้นเมื่อพระบรมราชาธิราชที่สองหรือเจ้าสามพระยามีพระโอรส ขึ้นมาองค์หนึ่งนะครับท่านก็ส่งพระโอรสขึ้นไปปกครองไปอยู่ทางเมืองเหนือเพื่อให้สองเมืองเนี่ยมีความสัมพันธ์กันนะครับจนทั้งนะครับสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับเติบโตขึ้นมานะครับก็มีพระสหายพูดง่ายๆพระสหายหรือนะเพื่อนองค์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นราชวงศ์พระร่วงนะครับเป็นเป็นพระโอรสของพระมหาธรรมราชาลิไทยที่สี่นะครับทั้งฝ่ายสุโขทัยนะครับ ชื่อว่าพยุทธิธีระนะครับพยุทธิธีระนะครับก็โตมากับสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับหลังจากนั้นนะครับสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะกลับมาเป็นกษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยานะครับของกรุงศรีอยุธยาท่านพระองค์ท่านขึ้นครองราชย์เมื่อปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับก็โปรดให้สร้างวัดพระศรีเพชรขึ้นมา
ในรัชกาลของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนั้น ถือว่าเป็นรัชกาลที่เกิดการปฏิรูปการปกครองอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ พระองค์ได้จัดระบบการปกครองขึ้นใหม่ โดยให้รวมอำนาจการปกครองเอาไว้ในพระราชอำนาจ ทรงตราพระราชกำหนดศักดินา ซึ่งทำให้มีการแบ่งแยกสิทธิและหน้าที่ของแต่ละบุคคลแตกต่างกันไปค่ะ โดยทรงเห็นว่ารูปแบบการปกครองที่มีมาแต่ก่อน มีความหละหลวม หัวเมืองต่างๆ เบียดบังภาษีอากร และเกิดการแข่งเมืองขึ้นได้ง่าย จึงทรงปฏิรูปการปกครอง โดยมีการแบ่งงานฝ่ายกลาโหม หรือว่าฝ่ายทหาร และฝ่ายพลเรือนออกจากกันอย่างชัดเจน โดยโปรดให้สมุหพระกลาโหมดูแลฝ่ายทหาร โดยมีเจ้าพระยามหาเสนาบดี มีหน้าที่ดูแลกิจการทหารทั่วราชอาณาจักร และให้สมุหนายกดูแลฝ่ายพลเรือน โดยมีเจ้าพระยาจักรีศรีองครักษ์ รับผิดชอบงานจตุสดม ดูแลพลเรือนทั่วราชอาณาจักรค่ะ ซึ่งจตุสดมนั้นนะคะ แบ่งออกเป็น ขุนเมือง ขุนวัง ขุนคลัง และขุนนาค่ะ เป็นเจ้ากรมและมีจตุสดมรองลงมาคือ กรมเมือง หรือกรมพระนครบาล มีพระยายมราชเป็นเจ้ากรมค่ะ ส่วนกรมวังเรียกว่าธรรมาธิกร มีพระยาธรรมาธิกรเป็นเจ้ากรมค่ะ และกรมคลังเรียกว่าโกษาธิบดี มีพระยาโกษาธิบดีเป็นเจ้ากรมค่ะ ส่วนกรมนาเรียกว่าเกษตราธิการ มีพระยาพลเทพเป็นเจ้ากรม และสำหรับข้าราชการต่างๆ พระองค์ทรงจัดให้มีตำแหน่งชั้นยศตามลำดับเป็นพระยา พระ หลวง ขุน หมื่น พัน และทนาย โดยมีการวางตามตำแหน่งศักดินาและความสำคัญในแผ่นดินนะคะ พระมหากษัตริย์จะทรงพระราชอำนาจและศักดินาสูงสุดในแผ่นดิน ศักดินาในสมัยอยุธยานั้นได้แก่ พลเรือนหรือไพร่โดยทั่วไป มีศักดินา ห้าถึงยี่สิบห้า ไร่ค่ะ ขุนนางมีศักดินาตั้งแต่ ยี่สิบห้า ไร่ถึง หนึ่งหมื่น ไร่เป็นที่สุด ส่วนเจ้านายเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงนั้น จะมีศักดินาตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่จนถึง หนึ่งแสน ไร่ค่ะ ทั้งนี้ในยามสงคราม ไพร่หรือพลเรือนทุกคน จะต้องรับราชการทหารอันเป็นหน้าที่หลักทุกคนค่ะ และในการปกครองส่วนภูมิภาคนั้น โปรดให้ยกเลิกเมืองลูกหลวงและหลานหลวงแบบเก่า ปรับเปลี่ยนเป็นหัวเมืองชั้นนอกและหัวเมืองชั้นในค่ะ ซึ่งหัวเมืองชั้นนอกให้เป็นเมืองพระยามหานคร กำหนดให้เป็นเมืองเอก โท ตรี เมืองใดเป็นเมืองใหญ่ก็ให้มีเมืองเล็กขึ้นอยู่ด้วยค่ะ พระมหากษัตริย์จะทรงตั้งเจ้านายหรือขุนนางชั้นผู้ใหญ่ไปปกครอง โดยมีอำนาจสิทธิขาดต่างพระมหากษัตริย์ การปกครองภายในหัวเมืองนั้น จะจัดการปกครองเหมือนในพระนคร คือ มีกรมการตำแหน่งพลและกรมการตำแหน่งมหาดไทย และพนักงานเมือง วัง คลัง นา อาทิ เมืองพิษณุโลก สุโขทัย นครราชสีมา นครศรีธรรมราช และทวายเป็นต้นค่ะ ส่วนหัวเมืองชั้นในนะคะ ทรงจัดให้เป็นเมืองจัตวา พระมหากษัตริย์จะทรงตั้งขุนนางให้เป็นเจ้าเมืองปกครอง โดยอำนาจสิทธิขาดยังขึ้นอยู่กับพระมหากษัตริย์ หัวเมืองชั้นในเป็นหัวเมืองที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่ หรือไกลจากพระนครจนเกินไปค่ะ อาทิ เมืองราชบุรี เพชรบุรี นครนายก นครสวรรค์ ฉะเชิงเทรา และปราจีนบุรีเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่ง พระองค์ยังทรงตั้งกฎมนเทียนบานขึ้นเป็นตำราราชประเพณีของพระราชสำนัก โดยแบ่งออกเป็นสามแผนค่ะ หนึ่ง พระตำราว่าด้วยแผนพระราชพิธีต่างๆ สอง พระธรรมนูญว่าด้วยตำแหน่งหน้าที่ราชการต่างๆ และ สาม พระราชกำหนดเป็นข้อบังคับสำหรับพระราชสำนักค่ะ ส่วนการพระราชสงครามนะคะ ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถได้โปรดให้ยกทัพไปตีเอาเมืองมะละกา ซึ่งเดิมเมืองมะละกานั้นเคยเป็นเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยาค่ะ เคยนับถือศาสนาพุทธ แต่ต่อมาพวกมาลายูนับถือศาสนาอิสลาม ก็แปรไปตามพวกมาลายูนั้น แต่ทัพที่ทรงยกไปนั้นไม่สามารถตีเอาเมืองมะละกาลงได้ค่ะ ในแผ่นดินของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ การพระราชสงครามของพระองค์ที่มีกับเชียงใหม่ ถือว่าเป็นการพระราชสงครามที่ยืดเยื้อเป็นเวลาที่ยาวนาน โดยถูกกล่าวเอาไว้ในวรรณคดีลิลิตยวนพ่าย วรรณคดีที่ถูกแต่งขึ้นมาเพื่อยอพระเกียรติสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับพระราชสงครามกับเชียงใหม่เป็นจำนวนมากค่ะ โดยการสงครามกับเชียงใหม่นั้น มีมาหลายรัชกาลก่อนแผ่นดินสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ โดยแม้แต่สมเด็จพระบรมชนกของพระองค์ คือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง เจ้าสามพระยา ก็เคยทรงทำสงครามกับเชียงใหม่เช่นเดียวกัน เหตุเกิดมาจากการควบรวมหัวเมืองเหนือ หรืออาณาจักรสุโขทัยเข้าไว้กับกรุงศรีอยุธยา เมื่อแผ่นดินสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถมิได้สถาปนาเจ้านายราชวงศ์สุโขทัยเป็นกษัตริย์ ทั้งการปกครองก็มิได้ทรงตั้งผู้ใดให้มีสิทธิ์ขาดในการครองหัวเมืองเหนือทั้งปวง หัวเมืองใหญ่ฝ่ายเหนือที่เคยอยู่ในอาณาจักรสุโขทัย คือเมืองพิษณุโลก เมืองสุโขทัย เมืองกำแพงเพชร และเมืองเฉลียงจึงเป็นอิสระแก่กันอยู่ค่ะ และในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พระยายุทธิธิระ ซึ่งเป็นพระญาติข้างฝ่ายพระราชมารดาของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ และคงจะเป็นที่คุ้นเคยกับสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเสียตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ บางแห่งว่า สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเคยสัญญากับพระยุทธิธิระว่า เมื่อได้เสด็จขึ้นครองราชย์กรุงศรีอยุธยาแล้ว ก็จะทรงสถาปนาพระยุทธิธิระให้เป็นพระมหาอุปราช แต่เมื่อพระองค์ทรงครองราชย์แล้ว ก็ทรงปฏิรูปการปกครองใหม่เพียงจะให้พระยายุทธิธิระเป็นเพียงพระยาสองแควหรือพระยาพิษณุโลกเท่านั้น มิได้สถาปนาให้เป็นกษัตริย์ผู้ครองแคว้นสุโขทัยแต่อย่างใดค่ะ พระยายุทธิธิระจึงเอาใจออกห่าง ขณะครองเมืองเฉลียงอยู่ จึงไปเข้าด้วยกับท้าวลกหรือพญาลก กษัตริย์ล้านนาหรือพระเจ้าเชียงใหม่ สันนิษฐานว่าเหตุนี้จึงเกิดการเฉลิมพระนามพระยาลก กษัตริย์ล้านนาให้เสมอด้วยกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาว่า พระเจ้าติโลกราช อันมีความหมายทำนองเดียวกันกับสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ คือพระผู้เป็นเจ้าแห่งสามโลกนั่นเองค่ะพระเจ้าติโลกราชทรงชุบเลี้ยงพระยายุทธิธิระในฐานะพระโอรสบุญธรรม ทรงให้ครองเมืองสุโขทัย ศรีสัชนาลัย ที่เคยขึ้นแก่กรุงศรีอยุธยา และเมืองพะเยา อันเป็นหัวเมืองฝ่ายอาคเนย์ของล้านนา ครั้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ พระยายุทธิธิระเป็นทัพหน้า นำทัพพระเจ้าติโลกราชลงมาตีเมืองพิษณุโลก มิได้เมือง จึงยกทัพไปตีเมืองกำแพงเพชร ก็มิได้เมืองอีกพระเจ้าติโลกราชได้ข่าวศึกฮ่อยกมาตีเชียงใหม่ จึงเลิกทัพกลับไป ขณะนั้นเมืองนครไทยพาเอาครัวอพยพหนีไปน่าน สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถจึงโปรดให้พญากลาโหม ยกทัพไปตามได้คืนมา และเลยไปตีเอาเมืองสุโขทัยได้คืนมาเช่นเดียวกันค่ะ แต่พระองค์ก็ทรงเห็นว่าราชการศึกหัวเมืองเหนือวุ่นวายหนักขึ้นทุกที ทั้งเวลามีศึกมาจะส่งกองทัพกรุงศรีอยุธยาไปช่วยก็มิทันจึงเสด็จขึ้นไปเสวยราชอยู่ณเมืองพิษณุโลก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันหก และโปรดสถาปนาพระราชโอรสขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา ทรงพระนาม สมเด็จพระบรมราชา เท่ากับว่าเมืองพิษณุโลก มีพระเจ้าแผ่นดินครองพระองค์หนึ่ง และกรุงศรีอยุธยาก็มีพระเจ้าแผ่นดินครองอีกพระองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระองค์เอง หากแต่กรุงศรีอยุธยาขึ้นอยู่กับเมืองพิษณุโลกที่พระองค์ประทับอยู่เท่านั้นค่ะ ในปีเดียวกันนั้น พระเจ้าติโลกราชยกกองทัพลงมาตีเมืองสุโขทัยอีกครั้งหนึ่ง สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก็เสด็จยกทัพหลวงออกไปต่อสู้ข้าศึกพร้อมด้วยพระอินทราชา พระราชโอรสครั้งหนึ่ง กองทัพพระอินทราชาตีทัพพระยุทธิธีระ ซึ่งเป็นทัพหน้าของพวกเมืองเชียงใหม่แตก ติดตามถลำเข้าไปจนถึงนครลำปาง เข้าปะทะกองทัพหมื่นนคร พระเจ้าอาของพระเจ้าติโลกราช ซึ่งหมื่นด้งนครนั้นมีอีกพระนามหนึ่งว่า พระเจ้าอาหมื่นโลกสามล้าน เป็นขุนศึกคู่พระทัยของพระเจ้าติโลกราช ทัพหมื่นด้งนครเป็นทัพใหญ่มีกำลังมาก ถึงต้องชนช้างกัน ช้างข้าศึกโดยมีหมื่นด้งนครกับขุนศึกเข้ากุ้มรุมชนช้างพระอินทราชากันถึงสี่ช้าง ในที่สุดพระอินทราชาก็ต้องปืนที่พระพักตร์กองทัพต้องถอยลงมา ข้างพระเจ้าเชียงใหม่ก็เห็นว่าจะเอาชนะมิได้ ก็ถอยทัพกลับไป หลังจากนั้นการสงครามครั้งนี้ก็รากันไปค่ะ ต่อจากนั้นฝ่ายเชียงใหม่ พระเจ้าติโลกราชเห็นสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเสด็จขึ้นไปตั้งราชธานีอยู่เมืองพิษณุโลก อันเป็นหัวเมืองฝ่ายเหนือ ก็ให้หมื่นด้งนครผู้เป็นพระเจ้าอาลงมาอยู่รักษาเมืองเชียงชื่น โดยแต่งให้ท้าวพระยาออกมารักษาด่านแดนตลอด แต่ยังไม่ทันได้รบกันอีก ทางเชียงใหม่ก็เกิดความยุ่งเหยิงขึ้น ในตำนานโยนกว่า เพราะกรุงศรีอยุธยาแต่งกลอุบายให้พระภิกษุองค์หนึ่งขึ้นไปเป็นไส้ศึกยุยงพระเจ้าติโลกราช ในหนังสือยวนพ่ายต้องกันว่า พระเจ้าติโลกราชเกิดสงสัยสนเท่วิปลาสไปต่างๆ แม้แต่พระราชโอรสของพระองค์เอง คือท้าวบุญเรืองก็ถูกสงสัยว่าจะคิดประทุษร้ายต่อพระองค์ ส่งให้จับสำเร็จโทษเสีย พระราชพงศาวดารกรุงเก่า ฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตกล่าวว่า ศักราช แปดร้อยสามสิบ ชวดศก หรือปีพุทธศักราช สองพันสิบเอ็ด ครั้งนั้นมหาราชท้าวบุญเรือง ชิงเอาเมืองเชียงใหม่แก่ท้าวลูก ต่อมาพระเจ้าติโลกราชเกิดสงสัยในตัวพระเจ้าอาหมื่นด้งนคร ที่ขณะนั้นรักษาเมืองเชียงชื่นอยู่ เมืองเชียงชื่นนี้สันนิษฐานกันว่าเป็นเมืองเฉลียงหรือเมืองสวรรคโลก ที่พระเจ้าติโลกราชทรงได้ไว้จากการที่พระยุทธิธิระนำไปเข้าด้วยกับพระเจ้าติโลกราช พระเจ้าอาหมื่นด้งนครถูกสงสัยว่าไปเข้าด้วยกับสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ จึงให้ข้าหลวงลงมาให้หาตัวหมื่นด้งนครกลับไปเมืองเชียงใหม่ เมื่อหมื่นด้งนครไปถึงเชียงใหม่ ก็ถูกลงโทษจนถึงแก่ชีวิต ฝ่ายแม่นางเมืองหรือเจ้าแม่ศรีเมือง ชายาของหมื่นด้งนคร ซึ่งเป็นขุนศึกอิสตรีแห่งล้านนา เมื่อได้แจ้งว่าหมื่นด้งนครสวามีของนางถูกประหารไปแล้ว จึงคับแค้นใจ เข้าสวามิภักดิ์ต่อสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ขอกองทัพขึ้นไปรักษาเมืองเชียงชื่น สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถยังไม่ทันยกขึ้นไป กองทัพเมืองแพร่และเมืองน่าน ก็ยกมาตีเมืองเชียงชื่นได้ก่อน จับแม่นางเมืองประหารเสีย ชาวเฉลียงที่เชียงใหม่ที่ถูกกวาดต้อนเอาไป ก็พากันหนีกลับมาเข้ากับสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ พระองค์จึงเสด็จยกกองทัพขึ้นไปตีได้เมืองเชียงชื่น พระราชพงศาวดารกรุงเก่า ฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตว่า ศักราช แปด ร้อยสามสิบหก มะเมียศก หรือปีพุทธศักราช สองพันสิบเจ็ด เสด็จไปเอาเมืองเฉลียง การสูญเสียเมืองด้งนครในครั้งนี้ แม้แต่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเอง ยังทรงตรัสสรรเสริญถึงความจงรักภักดีต่อกษัตริย์ของตน และความเป็นผู้มีความสามารถในการศึกของขุนศึกคู่พระทัยของพระเจ้าติโลกราชท่านนี้ค่ะ
ในปีถัดมาพระเจ้าติโลกราชก็ให้ไปขอเป็นไมตรีด้วยกรุงศรีอยุธยา เป็นอันสิ้นสุดสงครามระหว่างกรุงศรีอยุธยา และนครพิงศรีเชียงใหม่ ซึ่งถือเป็นการสงครามที่ยืดเยื้อยาวนานเกือบ สามสิบ ปี นับตั้งแต่แผ่นดินสมเด็จพระบรมราชาธิราช เจ้าสามพระยา จนถึงแผ่นดินสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถค่ะ
ในปีพุทธศักราช สองพันสามสิบเอ็ด ซึ่งเป็นปีสุดท้ายในแผ่นดินสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ เมืองทวายเกิดตั้งแข็งเมือง สมเด็จพระบรมราชาธิราชเจ้า พระโอรสที่ทรงโปรดสถาปนาขึ้นครองกรุงศรีอยุธยา ขณะที่พระองค์ทรงครองราชย์อยู่ที่เมืองพิษณุโลก ได้เสด็จนำทัพไปตีเอาเมืองทวาย พระราชพงศาวดารกรุงเก่า ฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตว่า เมื่อจะสีเมืองทวายนั้น เกิดอุบาทเป็นหลายประการ โคตกลูกตัวหนึ่งเป็นแปดเท้าไก่ฟักไข่ออกตัวหนึ่งเป็นสี่เท้า ไก่ฟักไข่สามข้องออกลูกเป็นหกตัว อันหนึ่ง ข้าวสารงอกเป็นใบ ในแผ่นดินของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะ เป็นแผ่นดินที่ได้ช้างเผือกช้างแรกของกรุงศรีอยุธยาค่ะ โดยมีความเชื่อทางพระพุทธศาสนาว่า ช้างเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นมงคลแห่งการบำเพ็ญบารมีและความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ปรากฏในนิทานชาดกของทางพระพุทธศาสนา ขณะที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังบำเพ็ญบารมี ซึ่งในขณะนั้นทางเป็นมหาโพธิสัตว์ เสวยพระชาติเป็นพระยาช้างที่ทรงบำเพ็ญบารมีหลายต่อหลายชาติ อาทิ พระยาฉัตรทันและพระยาช้างปัจจัยนาเคน แม้แต่ในพระชาติสุดท้ายของพระมหาโพธิสัตว์ ก่อนที่จะประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ก็ปรากฏช้างคู่พระบารมีคือ ช้างแก้วปัจจัยนาเคน ซึ่งเป็นช้างคู่บารมีของพระเวสสันดร ว่าพระเวสสันดรขี่ช้างคู่บารมีไปหนใด ก็จะมีฝนโปรยปลายชุ่มชื้นไปทั่วแคว้น แม้แต่ในพระชาติสุดท้ายก่อนที่เจ้าชายสิทธัตถะจะประสูติ และจะได้ตรัสรู้เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นนะคะ เมื่อพระนางสิริมหามายา พระพุทธมารดาทรงพระครรภ์ ก็ทรงพระสุบินเห็นช้างเผือก นำเอาดอกบัวมาถวาย ส่วนช้างเผือกในศาสนาพราหมณ์ ก็กล่าวถึงต้นกำเนิดของช้างที่เกี่ยวข้องกับพระวิษณุหรือพระนารายณ์ ซึ่งแบ่งช้างออกเป็นสี่ตระกูลค่ะ หรือวรรณะก็คือ อิศวรพงศ์ พรหมพงศ์ วิษณุพงศ์ และอัคนิพงศ์ค่ะ ชาวไทยเราแต่โบราณนะคะ รับเอาพระพุทธศาสนามาเจอด้วยกันกับศาสนาพราหมณ์ จึงถือว่าช้างเผือกเกิดขึ้นเพราะพระบารมีของพระมหากษัตริย์ เมื่อพระมหากษัตริย์พระองค์ใดมีช้างเผือกมาสู่พระบารมีเป็นจำนวนมาก จะถือว่าเป็นมงคลมากค่ะ บ้านเมืองจะอยู่เย็นเป็นสุข และพระมหากษัตริย์พระองค์นั้น ก็จะเป็นผู้ทรงมีพระบุญญาธิการและพระบารมีมากค่ะ นับแต่สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นเป็นราชธานี จนถึงแผ่นดินสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ซึ่งเป็นรัชกาลที่แปด มีหลักฐานปรากฏตามในพระราชพงศาวดารกรุงเก่า ฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตเพียงสั้นๆว่า ศักราช แปดร้อยสามสิบสาม เถาะศก หรือปีพุทธศักราช สองพันสิบสี่ ได้ช้างเผือก สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถจึงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งกรุงศรีอยุธยาที่ได้ช้างเผือกคู่บารมีมาสู่ค่ะ สำหรับวรรณกรรมในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะ ปรากฏมหาชาติคำหลวง คือวรรณคดีเรื่องพระเวสสันดรชาดก ซึ่งสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถโปรดให้ประชุมนักปราชญ์ราชบัณฑิต แปลและแต่งที่เมืองพิษณุโลก เพื่อให้เจ้าหน้าที่กรมธรรมการ คือขุนทินบรรณาการและขุนทานและกำนัน พร้อมด้วยผู้ช่วยอีกสองคน ใช้สวดถวายพระมหากษัตริย์ ให้ทรงสดับทุกวันพระระหว่างเข้าพรรษาในวัดพระศรีสรรเพชญถือว่าเป็นวรรณคดีทางพระพุทธศาสนาเรื่องแรกของกรุงศรีอยุธยาค่ะ ในด้านการพระศาสนานะคะ นอกจากการที่ทรงอุทิศพระราชวังเดิมที่มีมาแต่สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งให้เป็นวัด นั่นก็คือวัดพระศรีสรรเพชญแล้วนะคะ เมื่อพระองค์เสด็จประทับที่เมืองพิษณุโลก เพื่อทรงควบคุมการสงครามที่มีมาแต่เชียงใหม่แล้ว ในปีพุทธศักราช สองพันเจ็ด พระองค์ก็ทรงสร้างพระวิหารวัดจุฬามณีที่เมืองพิษณุโลกขึ้นและในปีถัดมา สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก็ทรงพระราชศรัทธา เสด็จออกผนวดพร้อมด้วยข้าราชบริพารจำนวน สองพันสามร้อยสี่สิบแปด คน ตามความในจารึกวัดจุฬามณีว่า จุลศักราช แปดร้อยยี่สิบหก หรือปีพุทธศักราช สองพันเจ็ด สมเด็จพระรามาธิบดีศรีบรมไตรโลกนาถบพิตรเป็นเจ้า ให้สร้างอารามจุฬามณีที่จะเสด็จออกทรงมหาภิเนษกรม ขณะนั้นเอกราชทั้งสามเมืองคือ พระยาล้านช้าง มหาราช พญาเชียงใหม่ และพระยาหงสาวดี แต่งเครื่องอัฐบริขารให้มาถวายค่ะ และในจุลศักราช แปดร้อยยี่สิบเจ็ด หรือปีพุทธศักราช สองพันแปด เดือนแปด ขึ้น สิบสี่ ค่ำ ครุเทพวาน หรือว่าวันพฤหัสบดีนะคะ สมเด็จพระรามาธิบดีศรีบรมไตรโลกนาถ เสด็จทรงผนวด ท่านให้บวชพระสงฆ์ปริวัติก่อนห้าพระองค์ พระสงฆ์บวชโดยเสด็จทั้งสี่คณะ ส องพันสามร้อยสี่สิบแปด พระองค์ แต่สมเด็จพระรามาธิบดีทรงผนวดอยู่ได้ แปด เดือน สิบห้า วัน ครั้งถึงเดือนห้า สมเด็จพระอารสท่าน และพุทธามาตย์ทั้งปวง ขออัญเชิญพระองค์เสด็จลาผนวด ช่วยครองราษฎรกรรมทั้งปวง ท่านก็เสด็จปริวัติแล้วล่วงลงมายังกรุงพระนครศรีอยุธยา จากความในจารึกจะเห็นได้ว่า สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถมีพระราชศรัทธา เสด็จออกผนวดนานถึง แปด เดือน สิบห้า วัน แล้วจึงเสด็จลาผนวดค่ะ
สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเสวยราชสมบัตินานถึง สี่สิบ ปี จนในปีพุทธศักราช สองพันสามสิบเอ็ด ก็ได้เสด็จสวรรคตลงณเมืองพิษณุโลก กรุงศรีอยุธยา จึงกลับมาเป็นศูนย์กลางของราชอาณาจักรดุจเดิม โดยมีสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สาม ที่ครองราชย์ณกรุงศรีอยุธยาอยู่ เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่เก้าสืบต่อมาค่ะ
สำหรับสถานที่ที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะ นั่นก็คือวัดพระศรีสรรเพชญค่ะ ซึ่งวัดพระศรีสรรเพชญเป็นพระอารามหลวงประจำพระราชวังในสมัยกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถโปรดให้ยกเป็นเขตพุทธาวาสเพื่อประกอบพิธีสำคัญต่างๆของบ้านเมืองค่ะ จึงเป็นวัดในเขตพระราชวังที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ มีเจดีย์ทรงลังกาสามองค์ใหญ่ที่วางตัวเรียงยาวตลอดทิศตะวันออกและทิศตะวันตกค่ะเจดีย์องค์แรกทางฝั่งตะวันออก สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสามสิบห้า โดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง พระโอรสในสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ บรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถค่ะ และต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่สิบสอง ก็ทรงสร้างเจดีย์องค์ต่อมา คือองค์กลาง บรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สาม พระเชษฐาของพระองค์ค่ะ ส่วนเจดีย์องค์สุดท้ายทางฝั่งทิศตะวันตกสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สี่ สมเด็จพระบรมราชาหน่อพุทธางกูล ซึ่งเป็นรัชกาลถัดจากสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง ก็ทรงสร้างเจดีย์องค์นี้เพื่อบรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองนั่นเองค่ะ โดยพระเจดีย์ทั้งสามองค์นี้นะคะ ถือเป็นเจดีย์ที่เป็นสัญลักษณ์อันโดดเด่นที่สุดของพระราชวังโบราณที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ